สวัสดีครับ เจอกันกับ Dream service mdf ครับทีมงานรถไถของเราวันนี้มาออกงาน ช่วง หน้าฤดูกาลนาหมดแล้วครับ เหลือแต่ฤดูกาล ขุดมันครับ ก็มาออกงานขุดมัน งานประมาณ3 ไร่ครับวันนี้ไม่เยอะครับ หัวมันไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับ เท่าที่มาดูหน้างานเมื่อคืนครับ เมื่อกี้ผมก็ขี่นู้น ขี่อ้อมไปตั้งไกลครับ เดี๋ยวจะลงแถวนี้เลยฮะ เฮ้ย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  เป็นทางยังไงวะ โอ้โหแถวนี้ทางโคตรใหญ่ จะว่าได้ลมบัด โอ้โหดินเนี่ย คือเป็นตะซ่าแถวบาดเนี่ย เนี่ยสวนเนี้ย มันติดอันนี้นี่หว่า เนี่ยผมขี่วนจากนั่นนะ ขี่อ้อมไปพุ่นเนี่ยผมมองมาเห็นป่ายูคาอยู่ครับ มันน่าจะมีช่องทางเข้ามานะ ทางเล็กๆนะ ทางไม่ใหญ่ครับ น่าจะมีช่องทางเข้ามาเล็กๆมันมีอยู่ทางหนึ่งที่ผมเห็นทางแยกอยู่ แล้วก็มันน่าจะมีทางเข้ามา เห็นเขาบอกว่าส่วนนั้นมันอ้อมไปไหนก็ไม่รู้นะ
มาดูการยกเที่ยวแรกครับ ประมาณ2ถุงครับ หรือประมาณ2เข่งกว่าครับ ก็ยกขึ้นอันนี้เป็นเที่ยวแรกนะฮะรถเพิ่งมา ผมมารอตั้งนานแล้วครับ เจ้าของสวนก็จะเพิ่งมาเหมือนกันครับ มาเขาก็รีบยกรีบไอ้นี่ใส่เลย อันนี้เป็นเที่ยวที่2ครับเราถอยมาก็เอาให้ เขาไปใส่ตัวอื่นนะฮะกองอื่น อันนี้ก็เป็นคน ยกใส่ คนยกเนี่ยตามจริงถ้าให้ดีมันต้องมี2คนครับคนหนึ่งเนี่ยมันเหนื่อยครับ
ตัวนี้ดันอันนี้ขึ้น แล้วก็เอาอันนี้ขึ้นมานี่ตัวนี้มันแล้วก็ปล่อยมันสิล็อกพอดี
1 วันถ้าเต็มที่เลยก็ได้ประมาณ 10-15 ตันได้ครับ แต่ว่ามันอยู่ที่ทีมงานด้วยครับ แล้วก็อยู่ที่หน้างานด้วย หน้างานมันง่ายเนี่ยได้ถึง 20 ตันครับ แต่ถ้าหน้างานมันยากเนี่ย ก็ได้สัก 10 นิดๆนะฮะ ไม่เกิน 15 ตัน ถ้าหากหน้างานมันยาก แล้วก็แล้วแต่สวนครับ บางสวนมันก็มันเยอะ บางสวนมันก็น้อยครับ สวนนี้ประมาณไม่ถึง 5 ตันครับ เท่าที่ผมดูกับสายตานะ เวลามันวิ่ง ดีที่สวนฝั่งนี้เนี่ย แปลงฝั่งนี้มันอยู่ตรงร่องพอดีครับ เราก็วิ่งตามร่องเลยครับ แต่อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยมันต้องได้วิ่งตัดร่อง รถจอดอยู่ข้างสวนครับ เขายังไม่กล้าเข้ามา เดี๋ยวอีกหน่อยก็จะให้ถอยเข้ามาอีกนิดนึงครับ เพราะว่าดินเนี่ยดูแล้วมันไม่ได้ ดินหล่มนะ ฝนเพิ่งตกไปแล้วก็วันนี้แดดออก ตกไปเมื่อวานครับ งานนี้รับที่170 บาทต่อตันครับ ตันละ170 บาทครับ สวนประมาณ3 ไร่ ใครที่จะทำเชนแบบนี้ครับ เวลาเรายกนะ ผมบอกไว้เลยว่ามันไม่สามารถยกหนักจนเกินไปได้ครับ จะเอาทีละ 3-4 จะเอาทีละ 4-5 เข่งเหมือนกับคานกลางเนี่ยไม่ได้ครับ เราต้องเอาประมาณสัก3 เข่งกำลังดีครับ หรือถ้า มันต้องวิ่งตัดร่องเนี่ย ให้เอา2 เข่งครับกำลังดีเวลาวิ่งตัดร่องมันจะได้ ไม่หนักรถจนเกินไป แล้วก็จะได้ไม่วิ่งยากจนเกินไปครับเอา2 เข่งกำลังดี แต่ถ้าหากเอา3 เข่งผมลองวิ่งแล้วครับ วิ่งตัดร่องเนี่ยวิ่งยากครับ ยิ่งไปเจอร่องที่มันสูงเนี่ย โอ้โหต้องบอกเลยครับ โคตรยากอ่ะ ถ้าเป็นร่องเล็กๆ ร่องรถไถเล็กเนี่ยที่ทำร่องนะแบบนั้นมันจะง่ายอยู่ครับ แต่ถ้าหากใครเจอรถไถที่เป็นเนี่ยรถไถคูโบต้าแบบนี้ วิ่งทำร่องร่องมันจะใหญ่ครับ แล้วเวลาตัดร่องเนี่ยวิ่งยากมากครับ เวลายืดสุดนะอันนี้ผมยังยืดไม่สุดครับยืดผมทำเป็นสักประมาณสัก3ระดับครับอันนี้ระดับที่2ที่ผมยืดออกไป อีกระดับหนึ่งถ้าหากยืดสุดเนี่ยมันยกได้2เข่งเนี่ยยกได้อยู่นะฮะแต่ว่า มัน ไม่เสี่ยงครับเพื่อนๆไม่เสี่ยงนะ ถามว่ามันใช้ได้ไหมใช้ได้เหมือนกันครับแต่ไม่เสี่ยงเพราะว่า น้ำหนักเนี่ยมันจะ เทไปที่คานหน้าเยอะจนเกินไปครับ ถ้าหากยืดออกสุดระยะนี้พอดีครับ มันยกขึ้นได้นะรถไอ้ตัวนี้เนี่ยสูง2เมตรกว่าเองครับ เกือบ3เมตรนะ ความสูงของตัวรถที่มาขนมันเนี่ย ยกขึ้นได้สบายครับวิดแน่นอนเว้ยวิดวะสัน ยกถึงได้แน่นอนครับ แต่ถ้าหากใคร อยากยกหนักๆก็ให้ยืดเข้ามา มันก็เหมือนกับเคนนะถ้าหากเรายืดบูมออกเยอะๆมันก็ยกได้น้อยลงถ้าหากเรายืด บูมออก
ได้อยู่
ยืดบูมเข้านะครับมันก็จะสามารถยก
ลงหรือขึ้น
ได้ เยอะขึ้นครับ ขนาดเหล็กเนี่ย ผมใช้ท่อนปลายของมันใช้ขนาด2นิ้วครับ แล้วก็ดามด้วยเหล็กแผ่นขนาด9มิล2ประมาณ3ด้านที่ผมดามไว้นะส่วนในตัวนี้เนี่ย ท่อนแรกเนี่ย สีส้มๆนะ เป็นเหล็กกล่องขนาด3นิ้วครับ หนา6มิล บางคนใช้เหล็กกล่องขนาด 2.5 นิ้ว แล้วก็ใช้ท่อนแรกนะใช้ 2.5 ท่อนที่2เนี่ยใช้ขนาด2นิ้ว ถ้าหากใครมีขนาด 2.5 มันก็สามารถทำได้เหมือนกันครับ พื้นที่ของผมเนี่ยเหล็กกล่องขนาด 2.5 มันไม่มีนะแล้วก็ขนาด2นิ้วเนี่ยมันไม่มี หนา6มิลนะ เหล็กกล่องขนาด2นิ้วหนา6มิลแล้วก็ 2.5 หนา6มิลเนี่ยไม่มีเลย มันมีแต่ไอตัว เหล็กหน้า3หนา6มิลก็เลยเอาตัวนี้เลย ส่วนปลายของมันนะที่ว่าผมเอา2นิ้วนะผมเอาเหล็ก รางนะครับมาทำเป็นเหล็กรางน้ำมาประกบกัน เหล็กกล่องก็ถือว่าแพงเหมือนกันนะ ซื้อมา เส้นหนึ่ง6 เมตรครับ 4,000 กว่าครับ 4,500 ถ้าจำไม่ผิดนะ ถ้าจะให้ประหยัดงบลงมาเอาเหล็ก ราง ขนาด3นิ้วก็ได้ครับเพื่อนขนาด3นิ้ว1เส้นแล้วก็เหล็กรางขนาด2นิ้ว1เส้น รวมๆเคนเนี่ยประมาณ เบ็ดเสร็จเลยนะประมาณ10,000นะครับ10,000ถ้วนนะครับ ถ้าหากใครมีเครื่องมือก็ทำเองได้ครับแต่ถ้าหากใครไม่มีเครื่องมือผมแนะนำเลยซื้อเอาดีกว่าครับ ถ้าหาก ทำเองมันต้องมีเครื่องมือแล้วก็ต้องมีคนช่วยนะอันนี้ผมทำคนเดียวแล้วก็บางทีก็มีคนยกช่วย ตอนที่เชื่อมที่อะไรเนี่ยทำคนเดียวครับมันก็จะลำบากตอนที่เรายกนะ แต่ถ้าหาใครอันนั้นก็เอาอันนั้นก็ได้ครับเพื่อนๆนะ ไปหาซื้อเอาดีกว่าครับ มันง่ายดีครับ ที่เขาทำขายก็เห็นมีหลากหลายขนาดนะ บางคนก็เอาเหล็ก ขนาด4นิ้ว ท่อนแรก4นิ้วท่อนที่2 3นิ้ว ทำอยู่ด้านหน้าเหมือนกันเลยแล้วก็ บางคนก็เอา เหล็กกล่องขนาด3นิ้วเท่าผมเนี่ย แล้วท่อนที่2ก็จะเป็นขนาด2นิ้วนะฮะเหมือนกันหรือว่าบางคนก็ขนาด 2.5 ท่อนแรกท่อนที่2เอา2นิ้ว แต่ว่าต้องเอาเหล็กหนานะ เราจะไปเอาเหล็กบางเนี่ยงอครับเพื่อนๆและการวางตำแหน่งเหล็กถ้าใครที่ใช้เหล็กรางมาทำเนี่ยการวางตำแหน่งเหล็กรางสำคัญมากครับถ้าหากวางตำแหน่งผิดเนี่ย มันจะทำให้เหล็กมันงอเวลาเรายกของครับ น้ำหนักตัวนี้มันประมาณเกือบ100 โล100 กว่าโลได้มั้ง น้ำหนักเครนของผมที่ทำเนี่ยถือว่าหนักอยู่เหมือนกันครับ เพราะว่าเหล็กมันหนา เหล็กหน้า3เหล็กกล่องหนา แล้วก็เหล็กรางเนี่ย ผมเอามาประกบกันผมก็ใช้เหล็กแผ่นมาดามอีกครับน้ำหนักมันเลยเยอะครับ ท่อน2ได้เปลี่ยนไปท่อนหนึ่งแล้วครับเนื่องจากไอ้ตอนนั้นเนี่ย ทำครั้งแรกเลยยังไม่รู้นะ วางตำแหน่งเหล็กผิดครับ วางตำแหน่งเหล็กผิดเราเอาแบบลายนอนเราไม่ได้ตั้งลายตั้งครับมันเป็นเหล็กรางที่เอามาประกบกัน พอเอาไปยกหนักปุ๊บงอเลย อันนี้ที่เราทำใหม่ครับทำใหม่แล้วก็ทำเป็นแบบตัวเสาขึ้นมาแล้วก็ทำเป็นขายึดมาด้วยครับขายึดเพื่อที่จะเป็นตัวดึงไว้ดึงท่อนที่2ไว้ไม่ให้มันงอหรือไม่ให้มัน ยังไงล่ะทำดึงไว้นะเอาง่ายๆน้ำหนักมันเลยเยอะนิดนึงครับ
ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยครับเรากำลังจะกลับครับ โอ้โห วิ่งตัดล่องครับ ช่วงแรกเนี่ยดีอยู่ครับครึ่งสวน ดีอยู่แต่ว่า ล็อตสุดท้าย วิ่งตัดล่องโอ้โหลำบากมากเลยครับ <laughs> ตอนนี้กำลังกลับครับกำลังเอารถกลับครับ วันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับแล้วเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ